สวัสดีครับ DocKen นะครับ วันนี้กลับมาพบกันนะฮะหลังจากที่ห่างหายไป ก็อย่างที่บอกครับ ช่วงนี้เน้นลงคลิปที่ไปร่วมรายการวิ่งนะฮะแล้วก็นี่ครับเสาร์อาทิตย์นี้เตรียมตัวนะฮะเขาค้อเทรลนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับว่านักวิ่งบ้านๆอย่างผมเนี่ยนะครับ ผมพกอะไรในเป้ผมนะครับ เวลาไปเทรลนะครับ อันนี้เป็นเทรลที่ขยับความยากขึ้นมานะฮะจากที่ครั้งแรกไปที่ภูเรือนะฮะไปตัดสายสะดือที่ภูเรือ แล้วก็เทรลที่สองก็ที่ผ่านมานี้นะครับเขาสวนกวางนะครับ อาทิตย์นี้นะครับเพิ่มความยากนะฮะสี่สิบแปดกิโลนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าเมตรนะฮะเกณฑ์นะครับ เดี๋ยวไปลองดูวิ่งขึ้นกังหันแล้วก็หวังว่านะครับหวังว่าจะไม่ได้เล่นสไลเดอร์โคลนนะครับ ภาวนา เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมพกอะไรไปบ้าง จะรกๆหน่อยนะครับ ก็อันนี้เป้ที่ผมใช้นะฮะก็เป็นของ Ultimate Direction นะฮะเป็นรุ่นที่ทำพิเศษนะครับ Hard Rock Endurance Run นะฮะร้อยไมล์ที่อเมริกานะครับเป็นเป็นรุ่นพิเศษนะครับจุได้เยอะดีนะฮะนะครับ แล้วก็มีกระเป๋านะฮะมีช่องเก็บหลายด้วยกันเอ๊ะอ๋ออันนี้ด้านนี้ด้านบนอ่ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับนะฮะนะครับที่ใส่ขวดน้ำเดี๋ยวนะอ่าที่ใส่ขวดน้ำนี่นะครับจะเป็นรูปร่างอย่างนี้นะฮะมีที่ใส่อ่านี่ฮะผมก็จะใส่ช่องนี้นะฮะผมจะใส่ไอ้ first aid นะครับ first aid ผมก็ทั่วๆไปฮะมีพลาสเตอร์นะครับพลาสเตอร์มีอ่านี่เราผมผมซื้อเตรียมไว้นะฮะนะครับเป็นแอลกอฮอล์ pad นะครับไว้ล้างแผลนะครับโพวิดีนนะฮะฆ่าเชื้อเบื้องต้นนะครับพลาสเตอร์นะครับพลาสเตอร์อันนี้ไม่ได้ใช้นะก็เอาออกมานะครับนะฮะอันนี้เกียร์ฉุกเฉินไว้ก่อนนะฮะนะครับผ้าห่มฉุกเฉินนะครับพกไว้นะฮะสเปรย์นะครับแก้ปวดนะครับจริงๆแล้วผมใช้อีกตัวหนึ่งนะฮะแต่อันนี้พอดีมีสองไซส์ด้วยกันนะฮะนะครับมีขวดใหญ่ขวดเล็กนะครับก็พกไปนะฮะเผื่อนะครับตึงถ้าเจอเพื่อนนักวิ่งด้วยกันที่มีตะคริวหรือมีอาการเจ็บปวดก็ช่วยพ่นให้เขาได้ด้วยเหมือนกันนะครับในระหว่างที่เราเส้นทางที่ยังไม่มี medic นะครับอ่ะอันนี้เป้ผ่านไปนะครับเดี๋ยวมาดูนะฮะก็ไม้โพผมนะฮะที่ผ่านมายังไม่ได้ใช้นะฮะผมก็ใช้ธรรมดาครับนะฮะถูกๆนะฮะตัวนี้รู้สึกจะพันกว่าบาทนะครับ Shopee ฮะนะฮะนะครับไม่ได้ไม่ได้เน้นของแพงอะไรนะครับ เอาพอที่ช่วยเราได้นะครับ หมวกนะฮะนะครับหมวกนี้ผมก็จะยัดเข้าไปข้างในนั่นนะครับอันนี้นะฮะ ชอบมากเลยนะฮะก็เป็นเสื้อกันฝนที่พับได้นะฮะนะครับจริงๆมันมันมัน มันมันเก็บได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเล็กกว่านี้นะฮะนะครับแต่นี้ผม เอามาสาธิตให้ดูก่อนนะครับก็เป็นเสื้อกันฝนนะฮะที่พับได้นะครับของ Decathlon นะฮะนะครับอันนี้ก็ซื้อมานะครับไม่กี่ตังค์นะฮะนะครับรู้สึกว่าตอนนั้นเซลล์ จะหกร้อยกว่าบาทนะครับ ผงเกลือแร่อ่าเม็ดเกลือแร่ นะครับเจลนะครับ อันนี้เอาไปเผื่อไว้นะครับจากดีเวอร์นะครับขอบคุณคุณเดียดีเวอร์นะครับที่สนับสนุนนะครับส่ง เจลมานะครับให้ผมนะฮะแก้วน้ำ นะครับแก้วน้ำนี่ก็ซื้อมานะครับจาก ร้านของ Decathlon นะฮะ ขวดน้ำนะครับจริงๆผมพกจะมีอีกตัวนึงนะครับแต่ พอดีผมแช่น้ำแข็งไว้อยู่นะครับ ผมจะพก สองอันนี้ไว้ด้านหน้านะครับ แล้วก็ ครูใหญ่นะครับก็แนะนำพกฉุกเฉินไว้นะครับผมจะไว้สำรองไว้เลยนะฮะในใน backpack ข้างหลังนะครับของเป้ นะครับจะแพ็คไว้จะสำรองไว้นะฮะฉุกเฉินนะครับเผื่อไปหลงไปอะไรมีน้ำมีอะไรนะครับก็จะได้มีน้ำนะสำรองนะครับสำคัญนะครับ เอ่อ headlamp นะครับ เอ่องานนี้ไม่แน่ใจว่าได้ใช้หรือเปล่านะเพราะว่าปล่อยตัวตีห้าในช่วงนี้ตีห้านี่สว่างแล้วนะนะครับแต่ก็ พกไว้ก่อนนะครับมีแบตเตอรี่สำรองด้วยนะครับ ก็ใช้ตัวนี้นะฮะรู้สึกว่าจะสามร้อยลูเมนนะฮะก็ไม่ได้สว่างสว่างพอใช้ได้นะครับแต่ไม่ได้แบบ hardcore นะฮะ แล้วก็แน่นอนครับ ถ่าน GoPro นะครับอันนี้ก็จะพกไว้นะครับ ใครที่ใช้ GoPro ก็จะทราบดีนะฮะกินแบตน่าดูเลยนะครับ ก็นี่แหละครับคร่าวๆนะฮะนะครับที่ผม พกไปงานเทรลนะครับเขาค้อปีนี้นะครับสี่สิบแปดกิโลนะฮะ ก็ไว้พบกันนะฮะที่เอ็กซ์โปอาจจะไปเดินดู Expo นะฮะถ้าเขามีนะครับแล้วก็ ถ้าไม่ได้เจอกันก็เจอกันที่จุดสตาร์ทนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับแล้วพบกันที่เขาค้อครับ